อนสิบคนแจกเลยนะครับ
อืม อ่ะ
อ่ะ เลขนั้นคือสวิตช์เริ่มมา
แปด
เก้า
ไปเฮ้ย
แปดเก้าแปด แปดเก้าแปดครับ
สรุปหวยออกเนี่ยเหรอ
แปดเก้าแปด สิบคนแรกที่พิมพ์แปดเก้าแปดครับ มาสิบคนแรก
พี่เห็นในคอมพี่ฤทธิ์นะ
เห็นในคอมพิวลิสด้วย ต้องผูกดวงกับคอมพิวลิสอีก
เออ
มาแล้วแปดเก้าแปด
แต่ข้างหน้ามีคนเสียสละเอาคอมมาให้ยืมเลยนะ
สอง
คนแรกคือคุณแพรว
สาม อ่ะไป
P P R A E W underscore S P A C E นะจ๊ะ คนที่สองคือคุณ
แพตตี้แพตตี้เคพี
คุณ P P Patty K P คนที่สามคือคุณ Home You Man เหรอ
ใช่โฮมยูแมน
คนที่สี่คือคนฟาง ฟาง P underscore P K คนที่ห้าคืออะไรอะ
underscore พี เค
Fat เฮ้ย ไม่ใช่ดิ F A T I I H A X
อ่า
คนที่หกนะ
นรินทร์รัตน์ เอ็ก เอ็ก
N อ่านารินรัตน์
เอ็ก เอ็ก
X X คนที่เจ็ดคุณ
มีมี
คุณมี M
มี
E M E F A N A R T X W A R
มีม
คนที่แปดเฮ้ย นี่ใครวะ
เออต้องให้ไหมคนเนี้ย
ต้องให้ดิ
ต้องให้เขาเล่นเกมเขารอมานานแล้ว
คุณบิว คุณบิว น้องบิว
คุณบิวได้นะคุณ
คุณบิวเป็นคนที่แปด
บิววิส
คนที่เก้าคือคุณ A I N G O O N dot K H
อืม
คนที่สิบคือคุณ C Chat ชัชดาพร
ซีชัด
เออ
คุณชัชดาพรนะคะ
โอเค
สิบคนนะคะ
อ้าว
เฮ้ย บิวมันยังยอมมันเล่น มันมันเล่นน่ะ มันกดได้อ่ะ
โอ้โห
โห
อ่า
บิ
ต้องยอมใจ
บิว
วยังได้
บิว
ว่ะ
นะ
ของเราหมดแล้วนะบิวของเรา
แต่ของบิวไม่ส่งไปที่บ้านนะจ๊ะ มาเอาที่บ้านจ้ะ
อ้าว
เอาที่บ้านพี่ฤทธิ์
เฮ้ย
อ่าต่อไปแก้วสักแก้วแก้วมา
มาแก้วเลยสองใบ
ตาแก้วบ้าง
แก้วสองใบ
มาถือให้ อืม แก้วสองใบจ้า สองใบไปเลย
เม้น
แก้ว
แก้วสองใบสุดท้าย
ขึ้นก่อนเสียง
เหมือนอยู่คนละภพ แปวแปว
เม้นขึ้นก่อนเสียงคือหมายความว่า อ่า ภาพมันอาจจะดีเลย์ แต่ว่าบางคนอาจจะดูแล้วก็
อืม
อ๋อ แสดงว่ามันมีคนที่แบบ เหมือนที่พี่ฤทธิ์บอกอะภาพของพี่ฤทธิ์กับภาพของสวิตมาไม่พร้อมกัน
ใช่
พี่ฤทธิ์มาก่อนสวิตมาทีหลังอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างนี้ดีไหม พอเราพูดคำถามเสร็จ เราเหมือนกับคำว่า เออ
ไม่ได้สิพี่ต้องตามนั้นแหละต้องตามนั้นแหละ
มันไม่ได้ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเออมันทำอะไรไม่ได้จริงๆ
อืม เราอยากดู
คราวหน้าเราจะแก้ตัวใหม่นะ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
มีทั้งพี่หยิน มีทั้งพี่วอนะจ๊ะพำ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 เอาอะไร คำถาม
อ่า
ได้
จริงๆอยากถามประโยคนี้อันนี้มากแต่มันถกเถียงกันไม่ได้
โอ้ย อย่าเลย
เออ ยังไม่ได้
ยากไปไหนดูหน่อย
คำคำถาม
ไม่ถามนี้ก็ได้นี่นี่
อ่าอ่าเป็นคำถามนี้ อันนี้อาจจะยากนิดนึง
ยากแล้วเหรอ
ยากนิดนึง แต่ว่าถ้าถ้าดู
ก้อยตอบได้ปะ
end credit จะรู้ ถ้าดู end credit จะรู้ แก้วสองอันนี้นะครับ แก้วสองอันนี้แจก ใครที่ตอบได้สองคนแรก
อืม
ตอบ อ่า ให้เลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานิดนึง เพลง มันจะโผล่มาประมาณ อี พี สอง อี พี สาม เนี่ย
อืม
เออ มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเพลง Miss เอ็ม ไอ เอส ที ร้องโดยสองวงเป็นวงอะไรกับวงอะไร
เย็ดเค
อ่า อันนี้พี่รู้คำตอบ
อ่ะแซนด์วิชหาคำตอบมาเลย
พี่ลิรู้คำตอบพี่ลิรู้คำตอบ
อ่า พี่รู้คำตอบ เออ อันนี้ยาก
เออพี่ฤทธิ์เขาต้องรู้อยู่แล้วเพราะพี่ฤทธิ์เขาเป็นคนทำไตเติ้ล
ได้เป็นคนขอไป เออ ร้องโดยศิลปินสองวงคือใครกับใคร
เออสองวง
ศิลปินสองวง อืม
อืม
มันเป็นศิลปินสองวงนะคะทุกคน
ใช่
อะไรคือเขาบอกเขาพิมพ์ไปแล้ว
ไหนไหน ไม่ใช่ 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 เพลง Miss นะครับ เอ็ม ไอ เอสที
อ๋อ
อันนี้ยาก คำถามนี้ยากนิดนึง
อ่า
ร้องโดยคือใคร เย่ง อันนี้ยาก ซิลลิฟูกับซิลมาหนึ่งแล้ว
โอ้ยเก่งอ่ะ
มีคนหนึ่งตอบถูกแล้วซิลลิฟูกับ
อ่ะสองคนแล้วสองคนแล้ว
ซิลกับซิลลิฟูเอ้ย ถูก
ต่ออ่ะอ่ะพี่ฤทธิ์อยู่เพิ่งนะ
อ่ามา
คนคนแรกนะคะคือคุณ R R A S A C H I I นะคะคนที่สองคือคุณการการการ underscore การแปดแปด
อืม
คุณคือผู้โชคดีที่ได้แก้วค่ะ
อืม ใช่ครับ ก็เพลงนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับการสนับสนุนมาจากพี่ๆวงซิลและวงซิลลิฟูนะครับ
ขอบคุณมาก
จากมีมิวอ่ามีเรคคอร์ดนะครับ ที่ต่อผ่านทางพี่ก้อยเออ
อุ้ย อุ้ย
พี่ก้อยได้ contact มาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณ
พี่นุ้ย
ขอบคุณ
พี่ฟองเบียร์
คุณนุ้ยมากนะคะที่เป็นคนช่วยติดต่อคือเป็นเลขาคุณฟองเบียร์
ใช่ พี่ฟองเบียร์เป็นคนแต่งนะครับ
ใช่ที่เป็นแบบ ใช่พี่ฟองเบียร์แต่งให้เองเลยจ้า
ใช่ซึ่งเพลงนี้ก็ค่อนข้างแบบ
ขอบพระคุณมากจ้า
แหมสนุกสนานบิวอารมณ์จริงๆนะครับ หมอนมีขายไหมครับพี่ฤทธิ์หมอนนะหมอนน่าจะยากเนอะเพราะ
หมอนต้องติดต่อกับคุณยาเดี๋ยวก้อยทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวถามคุณยาให้ว่ายังไงเพราะว่าจริงๆเขามาแบบสนับสนุนเดี๋ยวถ้าเกิดเรามาทำรอบหน้าอีกเดี๋ยวเผื่อดูเผื่อเขาสามารถนะคะ
ได้ครับมาเหลืออะไรอีกตอนนี้เหลืออะไร
มาเหลือหม้อกี่ใบจบแล้ว
เหลือหม้อหนึ่งปะ
เหลือหม้อจิ้มจุ่มอีกสองค่ะ
สองหรือสาม
บอลจุดสองใบสอง
สอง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 
อ่ะเหลือหม้อจิ้มจุ่มสองใบแจกสองใบเลยจบ
อืม
จบจ้ะ
แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าเนอะจะได้ไม่ต้องเล่นเกมเดี๋ยว
ใช่
ได้
คุยกันช่วงท้ายๆดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ทุกคนจะได้ไปพักผ่อนได้เพราะนี่มันดึกแล้วเด้อพี่ฤทธิ์จะสามทุ่มแล้วนะ
เนอะ โอเคโอเค ใช่ตอน
ไลฟ์อะไรกันนานนักหนา
โอเค
เออ
อ่ะมาหม้อครับสองใบสุดท้ายส่วนใครจะได้อันไลน์พี่ก้อยไปต้องเป็นการสุ่ม
บอกกันเลยนะว่าห้าใบอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะแต่เนี้ยเขาทำเองอะทุกคนเฮ้ยมันเป็นอักขระมันเป็นความขลัง
อืมครับ อืมทำหม้อขายมันหม้อขาย
มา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 เอามา
อ่ะ
อ่ะ
โอเครอก่อนรอบนี้ดูไม่ได้เลยอ่ะ
สองใบ ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเรายกหม้อขึ้นมาให้ใบหนึ่ง สองใบสุดท้ายไม่ไม่อันนี้มา
มีก้อยพูดไป
อันไหนอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ นี่อ่านี่เลยจ้าจะได้รู้กันไปว่าเราไม่ได้มีใบเดียวจริงๆเรามีหลายใบ
สามสาม เรามีทั้งหมดหกใช่ไหม
หกใบ
หกใบ
จริงๆเรามี
เผื่อแตกเผื่อแตก
อ่า ใช่มา
อืม
อ่ะไหนแซนด์วิช
อยากได้อยากได้
เลยไหม
เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องตอบ
อื
โอเคแป๊บนึง
ม ยาวไปปะ
อ่ะ เตรียมนะโอ้นี่มีคนพิมพ์แล้ว ต้องพิมพ์ไม่ครบต้องพิมพ์ไม่ครบต้องพิมพ์ไม่ครบ
<laughs> ชอบมาก ชอบมาก
อ่ะต้องพิมพ์ไม่ครบนะอันนี้คือคำตอบมันจะยาวนิดนึง ต้องพิมพ์ไม่ครบนะครับ อ่ะ ฟังนะ บทพูดต่อไปนี้ ขณะที่พูดอ่ะมีตัวละครตัวไหนอยู่บ้างและอยู่ใน อี พี ไหนบทพูดต่อไปนี้มีตัวละครตัวไหนอยู่บ้างและอยู่ใน อี พี ไหนคือ
ตัวละครตัวไหนอยู่บ้างและ อี พี ไหนมา
คือ คืนนั้นเราคงเมาด้วยกันทั้งคู่วันนี้ผมสั่งแล้วพี่ก็น่าจะสั่งได้แล้วนะ
อื
อ่า
เอ้ยทวนไดล็อกนะครับ
ม
คืนนั้นเราคงเมาด้วยกันทั้งคู่วันนี้ผมสั่งแล้วพี่ก็น่าจะสั่งได้แล้วนะ
อ่าอยู่อี
อ่า
พี ไหนและตัวละครมีตัวละครตัวไหนบ้างที่อยู่ใน
ซีนนั้น
ซีนนั้น
อืม
มา
มาสองจง
สองใบสุดท้ายหมดแล้วนะจ๊ะ
หมดแล้ว
ปิดจ็อบ
โอ้ยต้องบอก อี พี ด้วยนี่มาแล้ว
หมด
เอ้ยมีคนตอบถูกนะ
มีไหม มีไหม อี พี สอง
คุณศูนย์สามศูนย์สาม underscore เอ็น พี ดีใจด้วยครับ
แล้วมีใครคนหนึ่ง
นี่คนนี้โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มักวีมักวีอันนี้มักวีอันนี้คนที่ถูก
อันนี้อันนี้ต้องมา อี พีถูก
ไมไมทีเจ
คุณไมค์ทีเจจ้าคุณไมค์ทีเจ คุณเป็นผู้โชคดีได้ไปอีกคนนึงจ้า
โ
คือขำเสียงกูใช่ไหมใช่
แบบว่าวินาทีสุดท้ายแล้วอะ เหมือนตอนออกกองอะ
หมดแล้ว
<laughs> เสียงเห
<laughs> วินาที
เหมือน
ยแล้ว
สุดท้ายแล้วอะ
เหมือนซีนสุดท้ายแล้วจ้า
โอเคหมดครับเออ
อืม
อ่าแจ้งก่อนนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลย
และเดี๋ยวเราจะทักคุณกลับไปใน
ก็ต้องไอ
ใน
จี นี่แหละ
อ่าเราจะทักคุณกลับไปใน
ใช่
ไอ จี
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจี
อ่าทักกลับไปใน Direct ไอจีนะ
ต้องเก็บเป็นสองตัว
แล้วคุณช่วยส่งที่อยู่ชื่อนามสกุลที่อยู่ที่ถูกต้องที่ถูกต้องส่งมาให้เราด้วยแล้วพรุ่งนี้จะรีบเอาไปส่ง
ใช่เดี๋ยวต้องคุยเนี่ยเดี๋ยว
อืม
แต่ต้องรีบให้นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยว ประมาณ ห้าสิบรวมกับอ๋อของของห้าสิบนั้นส่งง่ายส่งง่ายเพราะมันแค่ส่งโค้ดแต่ของที่เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าคนได้นะที่ต้องขอที่
แต่ส่งโค้ดเนี่ยส่งส่งทางไหน
ส่งก็ทาง direct
ทาง Direct ไอ จี ไปเลย
direct direct ไอจี ได้เลย
อ๋องั้นอ๋อโอเค เข้าใจแล้วห้าสิบคนที่เป็น วี ไอ พี เราจะส่งแค่โค้ดไปเราไม่ส่งของไปถึงบ้านแต่อีกสิบกว่าคน
ที่เป็นของ
ที่เป็นของ
เดี๋ยวจะต้องติดต่อไปขอที่อยู่
ใช่เราจะต่อไปขอที่อยู่นะจ๊ะแล้วเราจะส่งของไปให้จ้ะ
ขอที่อยู่แล้วเราจะส่งของให้ที่ที่ผมบอกเนี่ยอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนคือตัวหม้อตัวเนี้ยมันมีความบอบบาง
อืม
ใช่ป่ะมันมีความบอบบางเรากลัวว่ามันจะแตกเราเลยต้องเก็บสต็อกไว้หนึ่งอันในกรณีถ้าเกิดเราแพ็คไม่ดีแล้วมันแตกเราจะได้มีสต็อกหนึ่งอันไว้ส่งให้เขาคือจริงหม้อเราซื้อมาเจ็ดแต่เราแจกแค่หก เพราะกลัวแตกจริงๆมันเนอะพอส่งเนี่ยมันเกิดโบ๊ะบะเขาให้เนี่ย
ตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปซื้อ bubble ดีกว่า หาซื้อ bubble
มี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 อยู่มีอยู่มีอยู่ ใช่ โอเค อ่ะ ดังนั้นเรื่องการแจกของหมดแล้ว เรามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ใครมีคำถามหรืออยากคุย
มีใครใครมีคำถามใครอยากคุยอะไรใครอยากอะไรยังไง
ใช่
ลองคุยกันมาดู
ใช่ คราวหน้าขอเปลี่ยนคอมใหม่นะคะ
<laughs> อันนี้อันนี้คำถามหลัก
เดี๋ยวบอกนี่บอกคนนี้แล้วค่ะบอกคนนี้เลยค่ะ
อืมต้องผูกดวงกับคอมเองอ่ะ ยาดมมีขายไหมพี่ๆตอนนี้จะเป็นลมแล้ว ยาดม
ยาดมอันนี้ก็ได้อภินันทนาการมาจากบ้านของพี่หยินนะ
อืม มีแจกรอบหน้าไหมมีมี เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ไปหาของมาแจกอีก อืม
เออเดี๋ยวรอบหน้าเราเนาะก่อนที่
ใช่เพราะว่า
ก่อนที่จะจบเนาะ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวในเรื่องมันก็จะมี prop อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตามเรื่อง
พี่ฤทธิ์ลงเขาบอกว่าขอหม้ออะไรนะขอหม้อที่พี่ก้อยทำเสียได้ไหมคะอยากได้จริงๆหนูทำได้หมดไม่ติดออกค่าส่งเองก็ยอมได้ค่ะขอเถอะค่ะอยากได้จริงๆหนูขอนะคะหนูอยากได้มากหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่มีโอกาสเลยค่ะ
โอ้ โห
ลู
มันแจกไปแล้วมีหกใบ
ก เอางี้ไหมอะหม้อที่ไม่มี <laughs> หม้อที่ไม่มีหม้อที่มีลายเซ็นพี่ฤทธิ์ได้ไหม <laughs> สงสารเขา
เก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ เก็บไว้ในกรณี อันนี้บอกก่อนนะ ในกรณีหกส่งหกใบแล้วไม่มีแตกเลย ไม่มีแตกเลย อันนี้คือตัวสำรอง
อ่าคนคนนี้จะได้ไป
เฮ้ย ทำไมได้ เออนะ
เหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าตอนส่งอ่ะเราไม่ทำอะไรผิดพลาดนะ
อืม
คุณพิงค์
underscore สุธิชา
ใช่คุณจะได้หม้อใบนั้นไป
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นคะแนนสุ่มมากๆเพราะพี่ก้อยดันสไลด์มาอ่านเจอพอดี
เออ เออ
ถือว่าอันนี้หนูเป็นคนที่เจ็ด
แต่หนู
หนูเป็นคนที่เจ็ดที่ว่า
พี่จะบอกกันนะว่าอันเนี้ยดีๆอ่ะห้าห้าหกใบอ่ะเราจะให้เขาก่อนแต่ถ้าเกิดว่า
มันแตก
มีอันไหนแตกขึ้นมาจริง
ส่งไม่ถึง
คนที่อยู่ในหกคนนั้นน่ะคุณอาจจะได้ของกับผม <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดหนูก็จะได้ไปนะลูกคุณพิงค์
อืม ใช่ น้องพิงค์โชคดี ถือว่าโชคดีที่พี่ก้อยสไลด์มาอ่านเจอพอดี เพราะเม้นต์มัน
หนูพิมพ์ยาวมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ โดเนทเปลี่ยนผ้าเบรกให้พี่วีได้ไหมครับ ผ้าเบรกให้พี่วี อืม จริงๆเรามีเบื้องหลังตอนน้องหยินฝึกขับมอเตอร์ไซค์นะ คือจริงๆหยินเนี่ยมีเบื้องหลังกับการล้มมอเตอร์ไซค์มาก่อน
อืมอืม
ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าหยินเนี่ยจะมีเบื้องหลัง คือเคยขับมอเตอร์ไซค์ล้มมา แล้วก็ ก็ไม่ได้ขับมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะถ่ายอ่ะ ก็เลยต้องมีการซ้อม ไม่ใช่ก่อนถ่ายด้วยนะ วัน fitting เอามอเตอร์ไซค์มาให้ลอง ว่าหยินเนี่ยสามารถขับมอเตอร์ไซค์แบบไหนได้บ้าง หยินบอกจริงก็ขับได้หมดแหละ ขอแค่ไม่มีคลัตช์พออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาให้ลอง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นในตัว Honda ซี เจ็ดสิบ ตัวนั้นมา
อืม
แล้วก็ตอนถ่ายเนี่ย เหมือนที่บอกแหละ คือหยินเองเขาไม่ ไม่ได้เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์โดยธรรมชาติก็เลยจะมีการใช้เบรกตีน
อืมอืม อืม
<laughs> มีการใช้เบรกตีนเออ
ลากค่ะลากค่ะลาก
เออ อะไรแบบนั้นนะครับ ก็เป็นความน่ารักของเขาไป
พี่เคยพูดถึงซีนให้รองเท้ายัง
อืม ยัง
พี่เคยพูดไหม
ไม่เคย
อ่ะพี่ก็เล่าสิ
โอ้ไม่รู้ว่าข้อมูลมันจริงหรือเปล่าอ่ะ เราไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลอ่ะ
อ๋อ
คือมันมาจากคนเขียนบทอีกทีอ่ะ
อืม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 
แล้วสมิธได้ข้อมูลมาว่าไงบ้าง อ่ะลองเล่าก่อน
ก็ได้จากพี่ไงได้จากพี่ที่พี่เล่าให้ฟังไม่ไม่รู้
<laughs> ที่ข่าวไม่ได้คือเราไม่รู้ว่าข้อมูลมันถูกหรือมันผิดอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเล่าก่อนว่าตอนที่เรา
พัฒนาบท
เขียนบทพัฒนาบทกันเนี่ย อี พี สองเนี่ย เราต้องการจบด้วยความประทับใจใช่ไหมแล้วก็การที่มันจะ ก่อนเจรจานะซื้อของพี่นะอ่ะเราซีนี้ก่อนเออคือเราพัฒนาบทเราต้องการจบด้วยความประทับใจในใน อี พี สองแล้วเราเองก็เลยต้องสร้างซีนอ่าคนบ้าขึ้นมาก่อนพอเราสร้างซีนคนบ้าขึ้นมาถึงเสร็จปุ๊บอะแล้วเราก็พยายามผูกเรื่องว่าของอะไรที่ที่มันจะถูกให้เป็น item อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ดันไปคิดเรื่องรองเท้าขึ้นมาเพราะว่ารองเท้ามันมันห้ามให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
คนเขียนบทก็เลยบอกว่าพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์รู้ไหมว่าจริงๆเรื่องรองเท้าของน้องหยินเนี่ยน้องหยินเขาเคยมีปัญหาอะไรสักอย่างไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยเลยทำให้แฟนคลับแบบให้รองเท้าพี่หยินอะจนพี่หยินบอกว่าตอนเนี้ยใส่รองเท้าทั้งชีวิตก็
อืม
ก็ไม่หมดอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็เลยอยากพูดถึงมิกยอที่แบบว่าคอย support น้องๆอยู่อะไรเงี้ย
เออขอลองสอบน้องๆอยู่ก็คือส่งของให้พี่หยินอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็เลยมีซีนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ นะครับตอนนี้หนูมีซีนร้องไห้แล้วค่ะบุญมันไม่มีหรือดวงไม่สมพงษ์ก็รอบนี้
รอบหน้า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 
เออ เอานะเอาใหม่เนอะดังนั้นก็ไอไอรองเท้าของพี่หยินก็เคยถูกคิดขึ้นมาจาก background ของพี่หยินแล้วก็เอามาใส่ไปในบท เออใส่ไปในบทซึ่งพี่จะไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี้ยมันจริงเท็จหรือแค่ไหนแล้วก็มันรองเท้านี้มันเกิดจาก เรื่องไหนก็ไม่รู้อ่ะ อืม
อืม
เราขอคุยแค่สิบนาทีเนาะสามทุ่มเราควรจะปิดจ็อบได้แล้ว
ได้
ได้ได้ได้
นะเออลองอีกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
นาทีกว่า
รอบหน้าต้องมีชื่อหนูได้แก้ววายจิบจ้า
อืม
มีมีเขา
จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเลยนะเอาจริงๆพวกเราไม่ได้เก็บเหลือเก็บไว้เลยนะ
อืม
อืมอืม
อืม
อยากรู้ว่าคุณลุงคนนั้นที่โผล่มา อี พี หนึ่งตอนท้ายได้ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
มีคนถามว่าคนบ้า
ส่งไม่ได้
<laughs> โอ้เออเดี๋ยวเราแล้วคุณลุงคนนั้นที่ผม
เออ
อี พี หนึ่งคือตอนที่เราถ่ายซีนนั้นน่ะมันมันกี่โมงแล้วนะ
โอ้ย
สี่ทุ่ม
ดึกมากดึก
สี่ทุ่ม
คือจริงๆนัดลุงไว้กี่โมงนะบอส
แล้ว เดี๋ยวเราต้องย้ายไปที่อื่น
นัดไว้หกโมงเย็น นัดคุณลุงที่เดินมาเอารองเท้าที่ริมสระพลาสติกเนี่ยนัดคิวไว้หกโมงเย็นลุงมาก่อนด้วย
เอาปะ
ลุงมาแต่ห้าโมงพอลุงมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายกัน late ด้วยสะพานขาวด้วยซีนต่างๆนานาด้วยความหนาวด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลย late ไปเรื่อยสรุปลุงก็คือกว่าจะได้ถ่ายคือสี่ทุ่ม
บอสเอาปะ
อืมพอถ่ายสี่ทุ่มเสร็จปุ๊บลุงค่าตัวเท่าไหร่ก็ค่าตัวไม่แพงหรอกครับเออ
เอาอะไร
อืม
ได้ก็เป็น อ่านักแสดงจากขอนแก่นอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
แล้วหมอนรองคอยกันทั้งคืนก็ไม่ติดอ๋อ อืมอืมโอเคข้อมูลจริงค่ะน้องซื้อรองเท้าคู่เดียวใส่ซ้ำอ๋อนี่ไง
อืม
น้องซื้อรองเท้าคู่เดียวใส่ซ้ำตลอดแฟนคลับเลยซื้อให้ค่ะ
เอ้ยข้าวต้มน้อยอ่ะ
อืมใช่ใช่เหมือนข้อมูลประมาณเนี้ยแล้วหลังนั้นพี่หญิงก็บอกเนี่ยเขามีรองเท้าใส่ทั้งชีวิตแล้ว
อืม
หมดแล้ว
นะครับอยากถามว่าถึงรองเท้าอะไรดึกขนาดนั้น <laughs> ลุงไม่ทำอะไรเขาไปตกปลาไงตอนกลางคืนเขาก็
สงสารลุงอ่ะ
เออไปตากรองเท้าไว้
ไม่แต่จริงๆนะทุกคนก็ต้องตกใจเนาะเฮ้ยรองเท้าเปล่า
อ๋อใช่เนี่ยน้องมีรองเท้าคู่เดียวเออใช่ใช่ใช่เออแสดงว่าข้อมูลเราจริงข้อมูลมาจากทีมเขียนบทตอนนั้นนะครับทีมเขียนบทก็
อืม
research กันพอสมควรนะครับ research กันพอสมควร
แต่จริงๆจังหวะที่ใส่รองเท้าให้อ่ะ
เป็นไง
เราไม่เคยคิดเนาะว่าที่นั่นอ่ะมันจะมีแบบมุมที่แบบเฮ้ย
ผมรู้ผมไป scout มาก่อน
เอาเขาก็ทำการบ้านแหม
เขาก็ทำการบ้านมาก่อนถ้าจำไม่ผิดอ่ะคือผมมาเป็นคนบินไปขอนแก่นไปหาพี่บอสก่อน
อ่ะไปกับบอสไปกับบอสอืม
เออ
บินไปก่อนคนเดียวเพื่อไปดูโลไปดูสถานที่บอสมันก็พาไปวนนู่นวนนี่ต้องขอบคุณน้องบอสที่เป็นเจ้าถิ่นพาไปเที่ยวขอนแก่นคือผมไปก่อนคนนึงแล้วหลังจากได้ข้อมูลได้อะไรเสร็จผมก็ถึงเอากลับเอาข้อมูลกลับมามาทำ
เออ
location มาทำตามบทต่างๆอะไรเงี้ยเมาส์ตอนพี่วีลื่นหน่อยค่ะเมาส์ตอนพี่วีลื่นหน่อยค่ะอ่ะอันนี้ตอนพี่วีลื่นเนี่ยเรียกง่ายว่าก็เหมือนที่น้องหยินบอกเลยคือชุดเนี่ยมันมีชุดเดียวนะหล่นได้ทีเดียวนะหยินหล่นได้ทีเดียวแล้วพี่สวิทก็เลยต้องบีบอารมณ์ว่าเขาเนี่ย
อ่า โอเค เป็นห่วงเป็นห่วงมาร์คมาก
เรียก เป็นห่วงแล้วก็แล้วก็เรียกง่ายว่าไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นเอออาจจะเห็นแค่หลังของมาร์คไหวๆนิดหน่อยแล้วหลังนั้นก็ไปเห็นว่าเขามีฟองอากาศแล้วก็อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่นานด้วยตัวที่เกิดความตกใจแล้วก็บีบไปประมาณนี้ว่าตกใจแล้วก็ต้องรีบแค่นั้นเอง
ๆอืม อืมอืมอืม อืม
แล้วรู้สึกไม่แน่ใจพี่นี่ก็ต้องมีการบอกว่าถอดรองเท้าไหมถอดด้วย
ใช่
เออยินยินถอดรองเท้าด้วยแล้วก็พอถอดรองเท้าเสร็จก็กระโดดลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
รองเท้าลงน้ำ รองเท้ากระเด็น
อืม
เออก็เลยมีการบีบประมาณนั้นพอสั่ง action ปึ๊บก็อย่างที่ทุกคนเห็นกล้องก็ record ไปข้างบนไปทุกคนก็รอดูผู้หญิงก็มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
โหจริงจั
จริงจังวิ่งมาถอดรองเท้ารองเท้าแม่งบินกระเด็นลอยพอถึงไอ้ตรงไอ้ที่เป็นพลาสติกที่มันระบายน้ำก็ลื่นอีกตกน้ำตุ้ม
งอะ เออ
แต่ก้อยแต่แต่อันนั้นเรื่องลื่นนั้นก็ฮาแล้วนะ
เออ
เรื่องลื่นของพร้อมก้อยก็ฮานะ
อ๋อ พอมีตอนลื่นพอพอพอก็มีตอนลื่น
โอ๊ย ไม่ใช่อันนั้นคือ
แต่ยังไม่ถึงอันนั้นมันซีน อี พี ห้าเนี่ย
เออ
แล้วมันเบื้องหลังด้วยอ่ะ
ตลกอ่ะอันนั้นน่ะคือไม่แต่ก้อยเคยถ่าย story ลงด้วยนะ
อ่ะเราเรา งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวค่อยฉายตอนนั้นก็ได้ค่อยๆบอกเออ spoil แค่ว่า
ไม่อันนี้คือไม่อันนั้นเราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์เราพูดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่ลื่นอ่ะที่ตกที่ตกที่ตกคูน้ำ
ก็เดี๋ยว
แล้ว
อ่ะ
ค่อยค่อยซี
แล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยนะที่ที่ที่ตกอ่ะ
ต้นหอมต้นหอมก็ตก
ใคร ใครใครอีกเออ
รองเท้าจม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าคร่าวๆคือมันมีอยู่ location หนึ่งซึ่งมันเป็นสนามหญ้าใช่ป่ะแล้วก็สนามหญ้าเนี่ยมันก็เหมือนคนก็บางคนก็จะเดินลัดสนามหญ้าเดินไปเพื่อไปถึงจุดที่ถ่ายทำจากตำแหน่งที่นักแสดงนั่งพักเพื่อเดินไปถึงถ่ายทำ
อืม
พร้อมเดินมาคนแรก
จะผ่านสนามหญ้านี้พร้อมเดินมาคนแรกเรียกง่ายว่าตกที่มันเป็นโคลนเป็นหลุมที่มีโคลนอยู่แล้วลงไปประมาณขนาดไหนพี่ก้อยวัดดิ
อุ้ยเยอะอะเนาะ
ประมาณเกือบหัวเข่าอ่ะคือหลุมแม่งแบบจ๋อมลงไปแล้วแบบเกือบหัวเข่าอ่ะรองทงรองเท้ากางเกงทุกอย่างคือเละ
เออ
<laughs> และพร้อมและพร้อมเป็นคนเดินเยอะแล้วเป็นคนตกอ่ะ
แล้วแบบว่าต้องล้างน้ำก่อนที่จะเข้าฉากอ่ะ
โอ้โห
เออตลกอันนั้นตลก
โลนั่น อืมก็ผมไม่อยู่ผมไม่รู้
เห็นเห็นเลยแล้วพาพาไปล้างแล้วต้นหอมมันตกตามอีกคนนึงอะ
อืม
อืมอ๋อน้องหอมคือคือเป็นเป็นทีมประสานงานเป็นทีมประสานงานที่
นะสรุป แต่ต้นหอมรองเท้าหายไปเลย เดินเหมือนเดินตามกันมาเลย
อยู่ในทีม ร้านจิ้มจุ่มเซตเองหรือยังไงคะอยากไปกินโอ้โหนี่ต้องบอกไปเลยเนอะคือ
อืม
อืมบอกไปเลย
จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นการเซตครับคือร้านจิ้มจุ่มไม่ได้มีอยู่จริงเป็นร้านที่ถูกเซตขึ้นมานะครับพอเซตขึ้นมาก็ต้องใจให้ตัวละครอยู่ในโซนที่มันโรแมนติกโต๊ะอย่างเดียว
เสร็จขึ้นมา แต่เขาบอกเขาซื้อจิ้มจุ่มแถวๆไหนนะ
โอ้โหมันเป็นการสั่งมาเออน่าจะโชคชัยสี่อืม
โชคชัยสี่ป่ะ โชคชัยสี่เห็นทีมาร์ทบอกว่าเป็นโชคชัยสี่ค่ะ
ใช่ใช่ อืม
location ในมอสวยมากๆเลยค่ะถ่ายที่มอขอนแก่นอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ผสมครับผสมกัน
มีผสมมีมีมีถ่ายในกรุงเทพบางส่วนแล้วก็บางส่วนเราก็ไปเอาสถานที่จริงที่ที่มันเป็นแบบสถานที่จริงที่ต้องเกิดขึ้นในเรื่อง
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละร้านจิ้มจุ่มไม่มีจริงร้านจิ้มจุ่มเป็นร้านที่เซตขึ้นมาครับเซตขึ้นมา
อือหือ
ครับเสียงมีก้อยอ่ะโอเคผมคิดว่าน่าจะ
พอ
ช่วงสุดท้ายแล้วอ่านเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์หน่อยที่น้องพร้อมตกโคลนอ่ะก่อนใช่ใช่ถูก
ใช่ค่ะก่อนรับน้องนั่นแหละจ้ะถูกแล้วจ้ะ
ใช่ฉากจิ้มจุ่มพี่วีไม่เป่าหมูให้น้องมาร์กเลยเหรอคะเป่าเป่านิดนึงเป่านิดนึง
จริงๆเขาก็แอบแกล้งกันด้วยแหละ เขา
อืม
เราเรา spoil scene เวอร์ชัน
ชิ้นไหน delete เหรอ
เขาแอบแกล้งเขาแอบแกล้งกันนะตอนที่ตอนที่เขากินไอ้
delete delete
กระเทียมอะเหรอ
จิ้มจุ่มเนี่ยเออแบบ
ไม่เปิดไปแล้ว delete scene ไปแล้วไง
ใช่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 
ไม่เขาเขาชอบแกล้งกันไงจริงๆอะเขาชอบแกล้งไอ้ไอ้นี่ก็ไม่ได้อยากกินไอ้นี่ไอ้นี่ไม่อยากกินไอ้นี่แต่ก็แต่ก็จะจิ้มอะไรที่ตัวเองไม่กินอะให้อ่ะ
อ๋อสองคนนี้เขาแกล้งอยู่แล้ว
อืม
เอออะไรที่ตัวเองไม่กินก็ให้คนหนึ่งกินเพราะว่ามันอยู่ในฉากยังไงส่งให้ก็ต้องก็ต้องกิน เดี๋ยวร้านสามทุ่มไม่อุ้ยไม่ขนาดนั้นครับ
อุ้ย
ทำไงให้ลืมห้องแดง ทำไงให้ลืมห้องแดงต้องรอทะเลเจอทะเลแล้วจะลืมห้องแดงไปเลย
พอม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  พอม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 
<laughs> จริง
อุ้ยพูดอะไรอ่ะ
ๆต้องรอต้องรอแต่อีกอีกกี่วีคเนี่ยโอ้โหกว่าจะไปทะเลอีกพักหนึ่งเลยอ่ะ
แต่จริงๆนะซีนห้องแดงอ่ะก้อยก็แอบถ่ายคลิปไว้นะแต่ไม่กล้าลงเลยอ่ะโอ้โห
อืมพี่ก้อยเอาจริงเห
ไม่
ไปดูดิ
รอตอนที่แบบว่าทีมทีมสดน่ะเหรอ
จริงๆเออ
ทีมดูสดอืม
ที่ดูสด
โหไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าลงเลยอ่ะ
ดูสด ถามก่อนเสียงเป็นยังไงเสียงตอนจบจับจบจับ
จบจับจริง
<laughs> จบจับจบจับ
เสียงแบบจบจับจบจับอย่างเงี้ยเลยอะ
จำได้ว่าวันนั้นอ่ะพี่ตองก็เข้าไปดูเขาเออเขาแบบล้าง
พี่ตองพี่ตองก็
ตองบอกว่าตองต้องเข้าไปเซ็ตผม
ผมเออก็แบบ เออ
เออ
มองหน้าเลยอะเซ็ตผมหัว
โอ้โหแล้วห้องมันไม่ได้ใหญ่เลยบอกตรงคืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ทีมงานฟังก็คือห้องที่พี่วี ที่ถ่ายพี่วี
ห้องของน้องพี่วีห้องของ
มันก็มันไม่ได้ใหญ่แล้วทีมงานอ่ะทั้งกล้องผู้ช่วยกล้องไฟ โอ้โหคือเยอะมาก พี่ก้อยก็ยังจะเข้าไปอีกแล้วไอ้ตองก็เข้าไปอีกคืออัดกันเรียกง่ายว่าหลังกล้องเนี่ยโอ้โหยืนเบียดกันแบบเต็มไปหมดเลยแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ไปฟังกันจบจับจบจับเนี่ย
โอ้ยแต่เสียงดังจริง
นะครับ อืมอ่ะก็ตามอารมณ์ก็บอกแล้วว่าต้องจริง
อื ม
เอาก็พี่เซวิทก็ไปดูมาแล้ว
ไม่แต่คลิปมันลงไม่ได้เนาะมันแบบ
มันติดเรทใช่ไหมติดเรทเลยใช่ไหม
นิดนิดนึงอ่ะมันแบบวิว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 
ก็ก็ ก็ถ้ามันน่าเกลียดก็ภาพลักษณ์ถ้ามันภาพลักษณ์ไม่ดีก็อย่าลงใช่ไหม
มันก็คล้ายๆกันในนั้นแหละแต่มันดูแบบ
เรียวกว่า
มันเร็วกว่ามันไม่
เออ
อ๋
ถูกตัดไง
ในความรู้สึกอ่ะ
อ
มันไม่ถูกตัดอืม
เออ
ใช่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 เออ
อย่าเลย
ใช่ส่วนพี่ฤทธิ์เนี่ยทีมหลังมอนิเตอร์ไม่รู้เรื่องใส่แค่หูฟังแล้วก็นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์ไม่
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินมันก็ได้ยินบ้างแหละแหมโอ้โหไม่อ๋อตอนเขาถอดเสื้อมันจะไม่ได้แล้วคือมันจะมีสองเซต
เขาถอดเสื้อเขาถอดเสื้อมันมีไอ้นี่
มีเซตที่ถ่ายใส่เสื้อ
ไม่บูมไม่บูม
แล้วเล่น take หนึ่งจนจนจบก่อนคือใส่เสื้อแล้วเล่นแล้วถอดแต่ว่าถอดไม่หมดเล่น take หนึ่งแล้วหลังนั้นก็ถอดเสื้อแล้วก็เล่นซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
อืม
อืม
ได้ง่ายว่าจวบจ้าบกันหลายรอบอ่ะอืม <laughs> หลังจากกว้างก็ต้องเข้าแคบอีกอืมใช่ก็ซ้ำกันไปนั่นแหละขายไหมครับพร้อมโอนขายคลิปอยากดูคลิปเอาละ
อืม โอ้ย ไม่เอาอ่ะ
อืมเดี๋ยวลองดูถ้ามันไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้แบบเสียภาพลักษณ์มากก็
เดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์ดูก่อนโอ้
เออเออเออใช่เนี่ยพวกเนี้ยชอบถ่ายเบื้องหลังชอบอะไรแบบเออเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วแล้วเนี่ยแล้วปัญหาคืออย่างนี้ปัญหาคือ วี ที วี บอกว่าพี่ฤทธิ์มีภาพเบื้องหลังเอามาให้ วี ที วี บ้างนะแล้วก็บอกได้ครับเพราะมันมีทีมถ่ายเบื้องหลัง
เออ
ก็ให้ภาพจากเบื้องหลังไปแต่ไอ้ทีมเราเนี่ยก็มีภาพเบื้องหลังกว่าอีกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรกันไปบ้างเกิดจะบอกว่าเฮ้ยวิทย์เอาภาพมาให้หมดเธอวิทย์ก็แบบมือถือผม
มันมีเบื้องหลังกว่า
<laughs> ก็ไม่ให้อีกก็ไม่ให้อีกนี่เหรอพี่ก้อยเอามาพี่ก้อยมือถือก้อยมันมีหลายอย่างก็ไม่ให้อีก
เวลาขอรูปพี่ก้อยนะพี่ก้อยจะไม่ค่อยให้เลยนะ
เพราะมันมีความลับ
แซนด์วิชอ่ะชอบอย่างเงี้ย
เออ ก็ทุกคนมือถือก็มีความลับป่ะไม่อยากให้เห็นก็เนี่ยอ่ะพออย่างนี้เราก็บอก
เอ้ ย
วี ที วี ไม่ได้ว่าเรามีเบื้องหลังอะไรบ้างของผมนะไม่ค่อยถ่ายก็ถ่ายก็จะหน้ามอ
เอ้ ย
เออ
ลงไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ฟ้องฟ้องมันไม่ได้ฟ้องนั่นแหละโอเคอ่ะก็เมาส์มอยกันพอสมควรวันนี้ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงเนอะ
ใช
ที่มาร่วมสนุกกันแล้วก็หวังว่าจะติดตามซีรีส์ของเราแล้วก็อะไรที่อาจจะพูดจาหยาบคายผิดพลาดไปบ้างหรือว่าเรียก
่
หรือว่าก้อยเรียกชื่อผิดอย่าโกรธจริงๆนะ
ชื่อผิด ใช่
เอาอย่าเอาอะไรกับก้อยเลยก้อยก็แบบเนี้ยแหละ <laughs> อย่าเอาอะไรกับก้อยเลย
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณเนอะแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีเดี๋ยวเราไปหาของจากพี่อั๋นหาของจาก วี ที วีมาแจก
หาของเจ้าพี่อัน
ใช่โอ้พี่อั๋นมีของเออ
พี่อันเตรียมตัวไว้เลยนะเพราะพี่อันน่าจะของเยอะ
ใช่
ขอไถหน่อย
ครับผมเนอะแล้วเดี๋ยวมีการอะไรแบบนี้อีกมาแจกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนก็อีกอันนึงฝากก็เนอะอะไรที่มันดูพูดถึงเรื่องซีรีส์ละเหมือนที่พี่ฤทธิ์บอกไปพูดซ้ำอีกนิดช่วยท้ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออะไรที่มันไม่ดีแต่เราก็รับทุกคอมเมนต์แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไข
เรารับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็
เพียงแต่ว่ากว่าจะแก้ไขได้มันมี process ในการคุยว่าจะแก้ได้เมื่อไหร่ต้องแก้ด้วยวิธีไหนบ้างอะไรเงี้ยกว่าที่เราจะลงว่าเอ้ยเราจะแก้วิธีเนี้ยมันอาจจะ delay ไปแล้ว
แต่แต่สิ่งสำคัญสำหรับเราคือเราอยากให้ทุกคนสนุก
อืมช้าไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีความสุขไปกับผลงานที่เราแบบตั้งใจทำจริงๆไม่ใช่แค่พวกเรานะน้องๆนักแสดงทุกคน
อืม อืม อืม
รวมถึงพี่อ่านแม้กระทั่งตัวผู้จัดเองก็อยากให้แบบผลงานออกมาดี
ครับ
แม้กระทั่ง วี ที วี เองเขาก็คาดหวังว่าจะให้ผลงานของเขาออกมาดีเช่นกัน
ครับ
คือไม่มีใครอยากให้งานออกมาไม่ดีเลยแต่อะไรที่มันเป็นความผิดพลาด ขอโทษจริงๆแล้วก็พยายามแบบปรับแก้ไขกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ฝากมองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเยอะ
ครับผม
ไปตรงนั้นไปด้วยละกัน
โอเค ได้งั้น
เราทำด้วยใจจริงจริงๆครับ
ได้ครับโอเคถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวสั่งตัดจากกล้องบอสนะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับบายสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ